บทที่ 54 เพนต้า 5 นาที 50 วินาทีฉวยโอกาสที่ซูเทียนรุ่ยยังไม่ฟื้นฟูแฟลชกลับมาซุยหนิงที่เลเวล 6 แล้วและจี้อวินอี้ก็ร่วมมือกัน gank เลนบน ด้วยการควบคุมของ skill รากไม้โอบรัดของเวยเยซุยหนิงก็สามารถคว้าการสังหารได้สำเร็จ PNG ขีดล่างวิน พูดดารา สังหาร AQ ขีดล่างฮอมเมีย ราชาผู้เสื่อมสลาย บ้าเอ้ย สุเทียนรุ่ยรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย ใช้หัวโขกทุบฝ่ามือตัวเอง มาอีกแล้วเหรอ โจหางเหลือบมอง คุณระวังหน่อย นี่มัน dive ป้อมผมแล้วผอมาจากระวังยังไง สุเทียนรุ่ยไม่พอใจ พวกคุณรีบทำเกมที่เลนกลางกับเลนล่างสิ สิ่งที่เขาพูดนั้นถูกต้องในเมื่อการตายของเขาเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว และเพื่อนร่วมทีมมาช่วยไม่ทันก็ควรหาทางชดเชยความเสียเปรียบด้านเศรษฐกิจในที่อื่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้มังกรแล้ว AQ ก็ตอบสนองได้เร็วมากเมื่อเห็นจี้อวินอี้ปรากฏตัวที่เลนบนเฉินจิงก็รีบไปเลนล่างเพื่อสังหารมังกรทันที สุเทียนรุ่ยถอนหายใจและกลับสู่เลนด้วยความโศกเศร้า 8 นาทีสองเงาที่คุ้นเคยก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เจ้าแห่งดาบเยือกแข็งที่เงียบขรึม มีสาวผมสีน้ำเงินตัวน้อยกำลังกระโดดตามหลัง ปรากฏขึ้นใน vision ของพุ่มไม้สามเหลี่ยมพร้อมกัน สุเทียนรุ่ย ให้ตายเถอะพวกคุณสองคนเป็นคู่รักกันหรือไง มีปัญหาใช่ไหม เขารัวเมาส์ไปที่รูปโปรไฟล์ของจี้อวินอี้และซุยหนิงอย่างบ้าคลั่ง ราวกับเป็นความดื้อรั้นครั้งสุดท้ายก่อนที่ชีวิตจะดับสูญ แต่มันไม่มีประโยชน์คิววิถีดาวตกของอาลียาเหมือนติดตั้งล็อกเป้า การโจมตีเขาที่ไม่มีแฟลชและขาสั้นๆนั้นง่ายเหมือนการซ้อมเด็กจี้อวินอี้ใช้ ultimate ทำให้ซูเทียนรุ่ยเหลือเลือดเพียงหยดสุดท้าย ขาดความเสียหายไปนิดหน่อยจึงถูกคิววิถีดาวตกรอบที่ 2 ของซุยหนิงสังหารไป PNG ขีดล่างวิน พูดดารา สังหาร AQ ขีดล่างฮอมเมีย ราชาผู้เสื่อมสลาย PNG ขีดล่างวิน พูดดารากำลังไล่สังหารอย่างบ้าคลั่ง Killing Spree ยังอุตส่าห์ยอมให้คิวอีกบ้าเอ้ย สุเทียนรุ่ยส่งเครื่องหมายคำถามสองอันไปที่ศพของตัวเอง และถอนหายใจด้วยความโศกเศร้า เฮ้อเลนกลางกับ jungle ของอีกฝ่ายหายไปแล้ว พวกเขาคงไปเอาผู้บุกเบิกหุบเขาแล้วล่ะ เฉินจิงรีบพูด ไม่เป็นไรครับพี่ดามี่กับผอมาจากไป gank เลนล่างแทนปล่อยผู้บุกเบิกหุบเขาไป เมื่อมังกรตัวล่างหายไปก็ไม่มีทรัพยากรให้ชิงอีกแล้วซูเทียนรุ่ยคิดอยู่ครู่หนึ่งและตัดสินใจใช้ teleport กลับสู่เลนทันทีที่เกิดใหม่ ผมใช้ teleport กลับเลนแล้ววะนะ ลู่เหยาตอบรับ อืมได้เลย ไม่นานอาลียาที่ gank เสร็จก็ปรากฏตัวที่เลนกลาง ดีละคู่แฝดคนหนึ่งเผย vision แล้วอย่างน้อยก็โล่งใจซูเทียนรุ่ยเล็กน้อย แต่เขายังไม่ทันได้เก็บ creep สองสามตัว จี้อวินอี้ก็มาพร้อมกับ buff ผู้บุกเบิกหุบเขาอีกครั้ง ไม่เพียงแต่มาเท่านั้นยังดูเหมือนกำลังจะใช้ผู้บุกเบิกหุบเขาเพื่อพังป้อมด้วยท่าทางที่ดุดัน ซูเทียนรุ่ย ให้ตายเถอะเพื่อนร่วมทีมอยู่ไหน เพื่อนร่วมทีมอยู่ไหนช่วยหน่อย เฉาหมีคุณไม่รู้สึกว่าจังหวะของ PNG ในเกมนี้เน้นไปที่เลนบนตลอดเวลาเลยเหรอ?
ชิงฉือดูอยู่ครู่หนึ่งและรู้สึกสับสนเล็กน้อย นี่แตกต่างจากที่เราคาดการไว้ก่อนแข่งมากเลยนะครับ เดิมทีเราคิดว่าพวกเขาจะเล่นรอบเลนล่างเพราะเลือกฮีโร่หอกสังหารวิญญาณกับอัครทูตสวรรค์ แต่เอลิทกับวีเออร์กลับเล่นแบบฟาร์มเงียบๆพอมีเรื่องก็ไปซ่อนตัวในพุ่มไม้เก็บตัวทำให้ดามี่พยายาม gank เลนล่างหลายครั้งแต่ก็หาโอกาสไม่เจอเลย ใช่ครับผมคิดว่า AQ ก็ต้องการหาจุดทำเกมจากการต่อสู้ในเลนล่างเหมือนกัน แต่ PNG กลับไม่เล่นด้วยปล่อยมังกรไปง่ายๆเลย เฉาหมี่ก็เกาหัว นี่มันมังกรน้ำนะการแลกกับผู้บุกเบิกหุบเขา PNG ไม่รู้ว่าจะเตรียมยังไงบ้าง ในการแข่งขันเมื่อวานนี้ทุกทีมยังคงเน้นการต่อสู้รอบมังกรเป็นหลัก PNG ที่เล่นแบบนี้เป็นครั้งแรกที่เห็นเลย ชิงฉือลูบคาง นี่ไม่ได้หมายความว่าทีมนี้อาจมีความเข้าใจใน patch ใหม่ของตัวเองหรอกเหรอ ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นครับตั้งแต่การเลือกฮีโร่ไปจนถึงการทำเกม ผมไม่เคยคาดการณ์การเล่นของ PNG ถูกเลยโดยเฉพาะนักกีฬา e-sport วินการเล่นของเขาไม่ว่าจะเป็นการสู้ในเลนหรือการ gank ดูไม่เหมือนผู้เล่นใหม่เลยครับเฉาหมีหัวเราะ จริงครับไปมาเหมือนสายลมเลย ฟานฟานที่กำลังชมการแข่งขันอยู่เบื้องหลังก็งุนงงเช่นกัน ในฐานะโค้ชสัญชาตญาณที่เฉียบคมทำให้เขารู้สึกคลุมเครือว่ากลยุทธ์ของ PNG คือคำตอบที่ถูกต้องแต่เมื่อมองดูอย่างผิวเผินเขาก็ไม่เข้าใจความลับที่ซ่อนอยู่ การเตรียมตัวในช่วงพักฤดูกาลเหมือนกัน patch 6.2.0 ที่ปรับปรุงใหม่ก็เริ่มพร้อมกัน ทำไมเรากับ PNG ถึงมีช่องว่างที่ใหญ่ขนาดนี้ ฟานฟานรู้สึกไม่อยากจะเชื่อ แต่ความจริงก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเชื่อหรือไม่ 14 นาที PNG สังหารผู้บุกเบิกหุบเขาได้อีกครั้ง อาศัยแรงกดดันของครีปอในเลนบนป้อมปราการชั้นหนึ่งของเลนบนของ AQ ก็แตกซูเทียนรุยต้องใช้พลังงานมากขึ้นในการจัดการครีปอในเลนบน ซึ่งแตกต่างจากเวยเยที่ถือ teleport และสามารถไปช่วยได้ทุกเมื่อ 16 นาที 31 วินาทีไม่นานหลังจากมังกรตัวที่ 3 เกิด AQ พยายามลอบสังหารมังกรแต่ถูก PNG ตรวจพบ เวยเยกด teleport ลงไปเลนล่างเพื่อช่วยทันทีโดยไม่ลังเล สุเทียนรุ่ยมองดูแสง teleport ของอีกฝ่าย และกัดฟันยอมทิ้งครีปอกองใหญ่และลงไปเลนล่างด้วย เลนบนทั้งสองฝ่ายใช้ teleport แล้ว จะมีการต่อสู้ไหมครับเฉาหมี่ร้องออกมาอย่างตกใจ แต่การต่อสู้นี้ไม่น่าจะดีนะครับ AQ มีเศรษฐกิจตามหลังอยู่ถึง 3,000 หวังอวีอี carry ฉวยโอกาสโจมตีเว่ยเย่สองครั้ง แต่แล้วก็พบอย่างเศร้าสร้อยว่าโจมตีไม่เข้าเลย ทำไมต้นไม้แก่ตัวนี้มันถึกขนาดนี้ ไร้สาระหน้า เขานั่นได้ First Blood Tower แถมยังเก็บแผ่นทองป้อมไปตั้ง 5 แผ่น สุเทียนรุ่ยกัดฟันกรอดเศรษฐกิจนำไปขนาดไหนแล้วเล่า เขาโกรธจริงๆในเกมนี้เดิมทีเลือก Warrior เลนบนมาเพื่อดันเลนและทำเกมแต่กลับถูกคู่แฝด gank หลายครั้ง จังหวะการฟาร์มก็ขาดตอนไปหมดแถมยังถูกต้นไม้ตัวหนึ่งเหยียบหัวอวดดีอีก ให้ตายเถอะซูเทียนรุ่ยจ้องมองตำแหน่งของซุยหนิงบนหน้าจอ เขากัดกรามอจอนะมีเสียงกึกกึก ไปมาเหมือนสายลมใช่ไหม มี skill เคลื่อนที่หลายจังหวะใช่ไหม คอยดูว่าเดี๋ยวฉันจะเปิดใส่คุณหรือไม่ ซูเทียนรุ่ย ไอเทมของอาลียาอีกฝ่ายดีมากเปิด fight แล้วสังหารเธอให้ได้ก่อน แต่ลู่เหยากลับไม่เห็นด้วย fight นี้เล่นไม่ได้เลนล่างไม่มี summoner ถอยครับถอย เมื่อคนสั่งการหลักพูด AQ ก็พร้อมใจกันถอย ซูเทียนรุ่ยมองครีปอที่ถูกทิ้งไว้ที่เลนบน ให้ตายเถอะรู้สึกแย่จริงๆ รู้สึกเหมือนนะว่า AQ มีปัญหาในการเล่นช่วงต้นถึงกลางเกม ชิงฉือเริ่มวิเคราะห์ การแลกเปลี่ยนทรัพยากรทำได้ไม่ค่อยดีครับ PNG ดูเชิงรุกมากกว่าทุกครั้งเอาผู้บุกเบิกหุบเขากดดันเลนบนแม้ว่า AQ จะได้มังกรที่เลนล่างไปแต่ช่องว่างทางเศรษฐกิจก็ยังถูกดึงออกไปอยู่ดี พูดตามตรงฉันไม่เข้าใจว่าเศรษฐกิจมันถูกดึงออกไปได้ยังไง AQ พยายามชดเชยทุกครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ แผ่นทองป้อมสิครับ เงินเป็นพันเลย เว่ยเย่ที่เป็นต้นไม้ที่ควรจะรับแรงกดดันนำเศรษฐกิจกว่า 1,000 ก็เกินเรื่องแล้ว เลนกลางก็เกินเรื่องเหมือนกันอาลียาไม่ได้เก็บแผ่นทองป้อมเลย ก็ยังนำตั้ง 1,900 ว่ากันตามตรงดามี่ในเกมนี้สติหลุดไปหน่อยไหม แก๊งเลนล่างไม่เคยสำเร็จเลย ข้างบนฮีโร่เลนล่างตอนเลือกอย่างดุดัน พอถึงเวลาสู้กลับมาซุ่มอยู่ในพุ่มไม้เก็บตัวทุกวัน ใครจะไปคิดล่ะ ที่สำคัญคือเก็บตัวแล้วเศรษฐกิจก็ไม่เสียด้วยสิ พอ fight PNG ก็ได้เปรียบแน่นอน ทั้งนักพากย์และผู้ชมต่างพยายามวิเคราะห์สถานการณ์ในปัจจุบัน นักวิเคราะห์ของสโมสรต่างๆที่กำลังดูการแข่งขันอยู่ก็เกาหัวไปด้วย เฉินเฉินยิ้มอย่างพึงพอใจอยู่เบื้องหลัง ดื่มน้ำอุ่นไปพลางพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ดีรักษามันไว้จังหวะนี้แหละ 23 นาที 14 วินาทีมังกรตัวที่ 4 เกิดทั้งสองทีมก็เริ่มยื้อกันอีกครั้งรอบมังกร PNG เข้าจากทางซ้ายของมังกรใกล้กับเลนป่าและแม่น้ำเลนกลาง ส่วน AQ อ้อมมาจากทางขวา เริ่มตีมังกรเลย ซุยหนิงพูด ดูตำแหน่งของ AQ ให้ดีผอมาจากอยู่ด้านข้างเพื่อเฝ้า เขายืนอยู่ใกล้พุ่มไม้ข้างกำแพงด้านซ้ายบน จากมุมมองของ AQ ตำแหน่งของเขาคือจุดบอดของ vision เฉิงสู้ ลงทัณฑ์แย่งหรือสังหารคน ลงทัณฑ์แย่งปล่อยให้พวกเขาเข้ามา จี้อวินอี้ตอบพร้อมดึงมังกรออกจากมังกร ตีเร็วๆ นิ้วของหลินเจาซี่กดเมาส์จนเห็นเป็นภาพติดตา ตีอยู่ตีอยู่คุณดูดีดูดีตอนใช้ลงทัณฑ์นะ จี้อวินอี้ รู้แล้ว เลือดของมังกรลดลงอย่างรวดเร็ว 2500 2000 1500 คนที่เปิดก่อนคือซูเทียนรุ่ย เขาไม่หาตำแหน่งของซูหนิงแต่ทำเสียง จึกในลำคอคิดว่าหลินเจาซี่ก็เป็นเป้าหมายที่ดี จึงใช้แฟลชเข้า fight โดยตรง ผมเปิดแล้วผมเปิดแล้ว carry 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 เฉินจิง jungle ที่เป็น assassin สำหรับเข้าด้านหลังเหมือนกัน ลังเลอยู่ครู่หนึ่งเลือกที่จะไปยืนข้างมังกรเพื่อเตรียมพร้อมแย่งมังกร ซุยหนิง พวกเขาจะแย่งมังกรดูก้อนเมฆน้อยให้ดี ด้วยความรีบร้อนซุยหนิงเผลอเรียกจี้อวินอีด้วยชื่อที่ใช้เรียกกันส่วนตัว จี้อวินอี้อศูนย์ศูนย์เว่ยเย หลินเจาซี่ กรรมการที่แฝงตัวอยู่ใน voice chat เฉิงซู่ที่เข้าใจทันที ผมกำลังดูอยู่ตำรวจสาวปืนใหญ่มีกี่คนกำลังจ้องอยู่ เว่ยเยรีบพูด ผมเอง เขาตกใจกับสรรพนามที่โผล่มาอย่างกระทันหันเมื่อกี้ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีเวลาคิดมาก เมื่อเฉิงซู่พูดขึ้นมาความคิดของทุกคนก็กลับมาจดจ่อกับการแข่งขันอีกครั้ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในฐานะคนเปิดไฟสายตาของเว่ยเย่ก็ไม่เคยละไปจาก carry ของอีกฝ่ายเลย สุเทียนรุ่ยเปิดก่อนโจหางตอบสนองเร็วมากใช้อีมุ่งไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญพุ่งตามไปทันที แต่มีดาวตกสีม่วงที่คุ้นเคยมาขวางทางเขาอีกครั้ง ราชาผู้เสื่อมสลายไม่มีแฟลชสังหารราชาผู้เสื่อมสลายก่อน หลินเจาซี่ตะโกนทันทีเมื่อถูกประชิด ปกป้องผมปกป้องผม เฉิงสู้ ดึงลูกออกไปก่อนสังหารราชาผู้เสื่อมสลายก่อน ตีเร็วๆตีเร็วๆสังหาร carry สุเทียนรุ่ยกัดฟัน ไอเทมแทง ผมไม่พอยืนรับความเสียหายได้ไม่นานหรอก โจหางก็เริ่มกระวนกระวายเล็กน้อย ให้ตายเถอะอาลียาขวางตำแหน่งผมอยู่เข้าไปไม่ได้ตามมาตามมา ถูกเลนกลางกับเลนบนของทีมเร่งหวังออวี่อี carry ก็ทนไม่ไหวต้องเดินหน้าเพื่อสร้างความเสียหาย จับเขาได้แล้ว เว่ยเยตาเป็นประกาย stun ตำรวจสาวปืนใหญ่ได้แล้ว ต้นไม้แก่ยิ้มอย่างดุดันแล้วพุ่งเข้าใส่ หวังออวี่อีถูกบีบให้ต้องใช้แฟลชถอยทันทีทำให้ไม่สามารถสร้างความเสียหายได้ทันท่วงที PNG ขีดล่างวิน พูดดารา สังหาร AQ ขีดล่างฮอมเมีย ราชาผู้เสื่อมสลาย สุเทียนรุ่ยที่หลุดออกจากทีมถูกสังหาร Voice Chat ของ PNG เริ่มวุ่นวายเหมือนหม้อต้ม Carry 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 เฉิงสู้ มังกรมังกรดูเลือดมังกรให้ดี
Blue team has slain the dragon.
ยอดเยี่ยม ช้าหน่อยดึงออกมา หลินเจาซี่กดคีย์บอร์ดเสียงดังลั่น รวมพลังรวมพลังสังหาร support คนนี้ซะ support ของพวกเขาพยายามช่วยอัครทูตสวรรค์อัครทูตสวรรค์เลือดเหลือน้อยแล้ว เติมความเสียหายไปหน่อย เขาไม่มีแฟลชดีตายแล้วตายแล้ว PNG ขีดล่างวิน พูดดารา สังหาร AQ ขีดล่างเซตาอัครทูตสวรรค์
Double kill.
ช้าหน่อยช้าหน่อยดูยูนาให้ดี ultimate เขายังอยู่ ดูยูนา ให้ตายเถอะผมกำลังจะตายแล้ว เว่ยเย่ตะโกนเสียงดังลั่น มีใครดูยูนาอยู่ไหมซุยหนิง ผมดูอยู่ ชายหนุ่มทำตามที่พูด เขาหาช่องว่างสร้างความเสียหายจากระยะไกล ในขณะเดียวกันก็จับตาดูตำแหน่งของโจหางตลอดเวลา ไม่อนุญาตให้ยูนาเข้าไฟได้ง่าย ๆ โจหางที่ถูกขวางตำแหน่งสร้างความเสียหายรู้สึกหงุดหงิด เมื่อเห็นหลินเจาซี่อยู่ห่างจากตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ เขาก็ตัดสินใจใช้R9กระโดดข้ามดวงดาวพร้อมสถานะควบคุมใส่ซุยหนิงแทน สังหาร carry พวกคุณไม่ได้สังหารคุณแทนก็ไม่เลว โจหางทำเสียงฮึเบาๆ เฉิงสู้ตกใจมากใบหน้าไร้อารมณ์ของเขามีสีหน้าเล็กน้อยได้ยาก อาลียา ดูเฟิงเป่าช่วยหน่อยช่วยหน่อย เฟิงเป่า รีบช่วยเฟิงเป่า คุ้มครองคุ้มครอง หลินเจาซี่ที่หนีออกจากกวงรวมพลังก็ร้องเสียงหลง รีบช่วยพ่อผม ห้ามใครระตีพ่อผมซุยหนิง มุมปากของชายหนุ่มกระตุกเล็กน้อย มองดูพวกที่ส่งเสียงดังด้วยความรู้สึกทำอะไรไม่ถูก คนที่ไล่ล่าก็มีคนที่ปกป้องแนวหลังก็มีคนที่เลือดน้อยแล้ววิ่งหนีก็มี แต่ถึงจะส่งเสียงดังแค่ไหนก็ไม่มีใครช่วยเขาได้เลย แน่นอนว่ายังคงต้องพึ่งพาตัวเองสินะ เขากลืนน้ำลายอย่างติดขัดใช้อาก้าวกระโดดข้ามดวงดาวเพื่อถอยห่างอย่างเงียบๆอดทนกับเลือดที่เหลือครึ่งหลอด ใช้ QEAWAQ พร้อม Ignite จุดไฟ สังหารโจหาง PNG ขีดล่างวิน พูดดารา สังหาร AQ ขีดล่างดามี่ ราชินีเหมัน
Triple kill.
ยอดเยี่ยม พ่อ เฟิงเป่าเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนเครื่องหมายตัวหนอนสุดยอดไปเลยยอยอ เฟิงเป่าเก่งเกินไปแล้ว จี้อวินอี้ตอบสนองเร็วที่สุด triple kill ยังมีอีกไหม หยุดคนไว้หน่อย assassin นั้นไร้ประโยชน์ไม่ต้องสนใจเขาเว่ยเย่ตื่นเต้นจนเสียงดังที่สุด ตำรวจสาวปืนใหญ่ ตำรวจสาวปืนใหญ่ ตำรวจสาวปืนใหญ่ไม่มีแฟลช เขากล่าวเสริมด้วยเสียงดังลั่น ผมเลือดน้อยแล้วไม่กล้าไล่ เฝ้าดูอยู่แล้วซุยหนิงรู้สึกว่าแก้วหูกำลังอื้ออึง รู้แล้ว รู้สึกเหมือนนะว่าเอคิวเล่นะมีปัญหาในช่วงต้นถึงกลางเกม ไมรีไอรอบนี้ทำผลงานได้ดีป้องกันไมแอนเทียวได้ตั้งแต่แรกทำให้ carry ของ AQ สร้างความเสียหายไม่ได้เลยในการโจมตีครั้งแรกทำให้เลนบนของพวกเขาตายเปล่าไป มังกร ยอดเยี่ยม ลงทัณฑ์ของเทพอวินยังคงมั่นคงไม่เปิดโอกาสใดๆ การเฝ้าของเออร์ลิทก็ทำได้ดีมากพิกพยายามหาโอกาสแย่งมังกรน่าเสียดายที่พลาดไปนิดเดียว โอ้โหทางนี้ หันกลับมาดึง คิววิถีดาวตกรอบที่2ดี triple kill อย่างมั่นคง วินเล่น fight รอบนี้ได้ดีจริงดีจริงการยื้อตำแหน่งทำได้สวยงาม นักพากย์ก็ส่งเสียงดังลั่นด้วยความตื่นเต้นศูนย์แรก3 triple kill ของวิน PNG ยังคงไล่ล่าอยู่จะว่ายังไงดี ไมแอนเทียวไม่มีแฟลชพิกเลือกวิ่งไปในทิศทางตรงกันข้าม เพื่อให้รอดอย่างน้อยหนึ่งคน โอ้โห คราวนี้ผู้กำกับฉลาดขึ้นเมื่อเห็นเฉินจิงและหวังอวีอี้แยกกันวิ่ง ก็เปลี่ยนมุมกล้องการถ่ายทอดไปเป็นมุมมองของ PNG ทันทีครึ่งหนึ่งของแผนที่บนหน้าจอก็ถูกปกคลุมด้วยหมอกสงครามสีดำ แต่ไม่คาดคิดว่าสิ่งนี้ทำให้ผู้ชมได้เห็นภาพที่น่าตกใจยิ่งกว่า ในความมืดมิดอาลียาที่อยู่พุ่มไม้สามเหลี่ยมของแม่น้ำเลนล่าง จู่ๆก็ใช้คิววิถีดาวตกไปในทิศทางตรงกันข้ามใช้ R9 กระโดดข้ามดวงดาวช่วงแรกเพื่อกระโดดข้ามกำแพงมาที่พุ่มไม้สามเหลี่ยม blue buff ของฝั่งสีแดง และใช้แฟลชอีกครั้งจุดที่ลงจอดอยู่ระหว่างป้อมปราการชั้นหนึ่งกับป้อมปราการชั้นสองเลนล่างของฝั่งสีแดงพอดี จากมุมมองของเธอบริเวณโดยรอบไม่มีอะไรนอกจากความมืดมิด แต่สาวผมสีน้ำเงินกลับมั่นใจอย่างมากคิววิถีดาวตกที่บินมาจากท้องฟ้าอันไกลพ้นโจมตีเข้าใส่พุ่มไม้เก็บตัวใต้ป้อมปราการชั้นสองอย่างจัง PNG ขีดล่างวิน พูดดารา สังหาร AQ ขีดล่างพิก นักฆ่ามายา
Quadra kill.
ในขณะที่เสียงประกาศของระบบดังขึ้น R9 กระโดดข้ามดวงดาวก็ถูกเรียกกลับไปยังจุดเริ่มต้นโดยอัตโนมัติ อาลียาเสยผมสีฟ้าของตัวเองยิ้มอย่างภาคภูมิใจและจากไปอย่างสง่างาม นักพากย์ตะโกนสุดเสียงขึ้นไปบนฟ้า
Wind.
ให้ตายเถอะ เขาทำได้ยังไงกัน ชิงฉือพูดไม่ออกแล้ว มุมกล้องถูกเปลี่ยนกลับไปที่เลนล่างอีกครั้ง PNG ยังคงไล่ล่าไมแอนเทียวอยู่หนีไม่พ้นแล้วหัวนี้จะยอมให้ไหม ยอมให้หน่อยยอมให้หน่อย เฉิงซู่ที่ไล่ล่าอยู่ใช้สถานะควบคุมที่สำคัญและตรึง หวังอวีไว้ทำให้ล่าช้าไปอีก 2-3 วินาที ซุยหนิงมาถึงอย่างหวุดหวิดเก็บรางวัลของสมาชิก AQ คนสุดท้ายได้สำเร็จ PNG ขีดล่างวิน พูดดารา สังหาร AQ ขีดล่างไมแอนเทียว ตำรวจสาวปืนใหญ่
Pentakill.
PNG ขีดล่างวิน พูดดารา ได้เข้าใกล้การเป็นเทพแล้ว